คืออยากให้โรงเรียนมัธยมศึกษาเนี่ยทำให้นักเรียนมัธยมของเราเนี่ยหนึ่งคือมีรายได้ระหว่างเรียน อันที่สองคือถ้าเขาจบไม่ว่าจะม.3 ม.6 ไปจากเราแล้วเขาไม่สามารถเรียนต่อได้ด้วยฐานะเศรษฐกิจหรือปัญหาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยให้เขามีอาชีพติดตัวที่จะไปประกอบอาชีพได้ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวได้ อันที่สามก็คือถ้าเขาไปเรียนต่อเขาใช้อาชีพเหล่านี้ไปเป็น หารายได้เพิ่มเติมให้กับเพื่อทำให้พัฒนาคุณภาพชีวิตเขาให้ดีขึ้นได้ อันนี้ถือว่าเราคิดว่าประสบความสำเร็จมากในส่วนที่เราได้ให้เด็กทำนะคะแล้วก็มีทั้งมูลนิธิ CCF ทาง City Corporation เข้ามาสนับสนุนเนี่ยทำให้เด็กมีความสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของการวางแผนธุรกิจทั้งในเรื่องของการที่จะหาตลาด ไปออกไปจำหน่ายสินค้าหรือ เด็กเองเนี่ยเขาเปลี่ยนพฤติกรรม จาก เป็นผู้ใช้เงินเป็นผู้บริโภคมาเป็นผู้ที่สามารถที่จะ ผลิตสินค้าคิดอะไรเป็นเจ้าของธุรกิจได้อะค่ะไม่คอยที่จะเป็นผู้ไปจับจ่ายใช้สอยเป็น shopper อย่างเดียวแล้ว ขอบคุณทางมูลนิธิ CCF ทาง City Corporation นะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่ เห็นความสำคัญของนักเรียนมัธยมศึกษา
เด็กๆจะมีครูประจำ ช่วยที่ปรึกษาแต่ละกลุ่มค่ะ จะช่วยในการให้แนวคิดในการเรื่องการตลาดอะค่ะว่าเราทำธุรกิจโดยโรงเรียนก็จะมีในเรื่องของธนาคารโรงเรียนอยู่แล้ว นักเรียนจะมีบัญชีแต่ละคนอยู่แล้ว พอเราได้ทุนมาก็เริ่มมาดำเนินการตามแผนที่เราวางไว้ ปีนี้เราก็เลยมีตลาดนัดให้นักเรียนเพื่อเอากิจกรรมที่เรียนทำมาต่อยอดหาช่องทางการขายให้เรียนเพิ่ม เขาจะต้องมีการบริหารจัดการภายในกลุ่ม เพราะว่าแต่ละกลุ่มก็จะมีปัญหาแตกต่างกัน คิดในการใช้จ่ายมากขึ้น เพราะว่าเขาต้องเอาเงินตัวนั้นมาลงทุนด้วย
ส่วนใหญ่เขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านอาหารนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะต้องทำธุรกิจที่แตกต่างที่สามารถอยู่ได้นานค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะทำดินค่ะ ดินมันเป็นดิน พร้อมปลูกค่ะผสมพร้อมปลูกค่ะทำดินแล้วก็จะมีสูตรเป็นของเราเองใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาสูตรเนี่ยไปให้เขาค่ะแล้วก็ไปดูว่าเขาเนี่ยจัดสัดส่วนตามที่เราเอาสูตรไปให้ไหมค่ะในเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะสั่งประมาณ500ถุงค่ะแล้วก็เอามาสต็อกอยู่ที่โรงเรียน
ก็คือจะทำเกี่ยวกับการคำนวณต้นทุนค่ะ ปริมาณเท่านี้เราจะกะได้เท่าไหร่ค่ะ สมมติว่าเราซื้อของซื้อเมล็ดไป 1 กิโลเราจะขายได้กำไรเท่าไหร่ เราขายเท่านี้จะขาดทุนไหม จ่ายต้นทุนเท่านี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของโครงการของเรานะคะก็คือเริ่มต้นจากทางโครงการนะคะเข้ามาให้อบรมเกี่ยวกับความรู้ทางด้านที่จะเปิดธุรกิจสอนเกี่ยวกับการบริหารเงินค่ะแล้วก็การแบ่งหน้าที่ของแต่ละคนวางแผนก่อนแล้วก็ลงมือปฏิบัติว่าใครเหมาะกับหน้าที่ไหนแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้าง
ได้ใช้เวลาว่างในการเรียนอะค่ะมาทำธุรกิจให้แบบเกิดประโยชน์อะค่ะแล้วก็สามารถมีเงินที่แบบสามารถใช้ในเวลาเรียนได้อะค่ะเก็บเงินเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานแบบมีประสบการณ์ด้านการทำงานน่ะค่ะ
สิ่งที่เราได้อบรมมาหรือว่าประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ในการประกอบอาชีพต่างๆไปใช้ในธุรกิจของเราในอนาคต